Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock.
ดูตรงนี้ซิมีไหม
ไม่มี
ไม่มี อ๋อไม่มีไปดูตรงนู้นค่ะลูก มาทางนี้ค่ะ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวไปทางนี้
ตัวนี้ครับ
เอาเนื้อเอานี้ไปด้วยดีกว่านี่ แม่เอาปีโป้ไปใส่ให้ด้วยเอาไหม อ่ะใส่ตะกร้า แม่ใส่ตะกร้าให้ไป เดินไปทางนู้น ดูสิ โยเกิร์ตอยู่ตรงไหน นี่โยเกิร์ตอยู่ตรงนี้ เราเจอโยเกิร์ตแล้วเดี๋ยวเราเลือกซื้อโยเกิร์ตก่อน เมจิลูกพรุนดีกว่า เอาแบบลูกพรุนแก้ท้องผูกนะ จะได้อึง่ายๆ จะได้อึง่ายๆนะ เอาใส่ไปเลย ใส่ตะกร้าเลยครับ เดี๋ยวเอาอีกอันนึง อีกอันนึงเอารส ธรรมดา เอารสธรรมดา รสธรรมดา เอานี้ดีกว่า
อันนี้ก็
อันนี้ดีกว่า
วู
เอามาใส่มา
กันไม่มา
ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าปะ เอาไปจ่ายตังค์ ถือไหวไหม ถือสองข้าง ถือสองข้าง โอเค บาย ไปจ่ายตังค์เลยครับ ไป ถือไป ไป ออกประตูไปเลย ไป ไป ขึ้นรถ ไปขึ้นรถ เอาไหน เอาไหน เอานี้
อันนี้
เอานี้เหรอ เอารสนี้ กินรสนี้เหรอ นี้นะ แม่เปิด
นี่นะ
นี่น้องนิกกี้จะกิน รส ลูกพรุนนะคะน้องๆ น้องนิกกี้
Nicky
อ่ะ แม่แกะให้ อ่ะ กินลูกพรุน โอ้โห คำใหญ่เลย โอ้ คำใหญ่เลยอ่ะ รสลูกพรุนนะคะ ช่วยขับถ่ายนะคะ น้องๆ อันนี้ อ่ะ ตักคำเล็กๆก็พอลูก ตักคำใหญ่อ่ะ โอ้โห นั่งกินดีๆ นั่งกินดีๆ
And put it in his pocket.
ระหว่างที่กินแบบธรรมดานะคะน้องๆ แม่ก็นึกขึ้นได้ว่า เราเอาไปแช่แข็งให้มันเย็นๆนะ เด็กๆก็น่าจะชอบทำให้กินง่ายด้วยนะคะ เด็กๆชอบความเย็นนะคะ เหมือนไอติมนะคะ แม่ก็เลยคิดว่า แม่จะใช้ นี่ที่ใส่ไอติมของเด็กนะคะ เราจะเอาโยเกิร์ตใส่ลงไปในแป้นพิมพ์อันนี้นะคะ ใส่ในบล็อกอันนี้ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้ให้แข็งๆเป็นไอติมนะคะ แล้วก็จะเอามาให้น้องนิกกี้กินนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย
ก็
เดี๋ยวเรามาทำกันเลยกี้หยิบให้เพื่อนๆดูมีรสอะไรบ้าง อันนี้รสอะไรคะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ รสชาติแรก
เก็บ
เพื่อนดู นี่ อันนี้รสอะไรคะ อันนี้รส
โทเล่
ว่านหางจระเข้และองุ่น รสว่านหางจระเข้และองุ่นนะคะน้องๆ อ่ะ และอีกรสหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาให้เพื่อนๆดูนี่ค่ะ อันนี้รสอะไรคะ อันนี้รสวัวแดงนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ให้เพื่อนดูวัว ให้เพื่อนดูวัว อ๋อ น้องนิกกี้จะโชว์เองนะ เพื่อนดูวัว นี่วัวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่รสวัวแดง ส่วนอันนี้ที่น้องนิกกี้กินไปนะคะรสลูกพรุน ลูกพรุน ทั้งหมดนี้ช่วยในการขับถ่ายนะคะน้องๆ และอันอีกอันนึงนะคะ เรามีปีโป้ นี่ เอาปีโป้มาใส่เป็นท็อปปิ้งนะคะน้องๆ เดี๋ยวแม่จะให้น้องนิกกี้แกะปีโป้นะ อ่ะเอาถ้วย
ชิปปอ
เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ปีโป้ น้องนิกกี้จะเอาปีโป้สีอะไร เอาปีโป้สีอะไรคะ เอาสีอะไรลูกหยิบเลย หยิบมาสีหนึ่ง เอาสีอะไร
สอง
ไหน โอ้สีส้ม อันนี้สีส้ม อ่ะน้องนิกกี้เดี๋ยวแม่แกะให้มา แม่แกะให้แล้วเดี๋ยวนิกกี้บีบใส่ถ้วยเลยนะ อ่ะ นิกกี้บีบใส่ถ้วย บีบใส่ถ้วยเลยครับ บีบใส่ถ้วยเลยครับ เอาสีอะไรอีกคะ เอาสีอะไรอีก อ่ะ อันนี้เอาทิ้ง อันนี้เอาทิ้ง เอาสีอะไรนี่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอาสีอะไร เอาสีอะไรอีก
นี่
อันนี้สีแดง เอาสีแดงมาเดี๋ยวแม่
จีเดเว่
สีแดงเรด สีแดง
จีเดเว่
อ่ะ บีบเลย บีบใส่ไปเลย บีบใส่ไปเลย โอ้ อ่ะมา เดี๋ยวแม่ทิ้ง อันนี้แม่ทิ้ง แล้วต่อไปก็เอาช้อนสับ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 นะคะน้องๆ สับได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่ช่วย แม่ช่วย
แม่ชุคะ
โอ้แม่ช่วยครับ อันนี้นี่ สับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ในบล็อกของเราได้นะคะ อ่ะอันนั้นสีอะไรคะ
ดีดา
สีม่วงอันนั้นสีม่วงไหนให้เพื่อนๆดูซิสีม่วง นี่นะคะน้องนิกกี้จะใส่สีม่วงอีกเหรอใส่ไหม ใส่สีม่วงอีกไหมครับ
ดีเด
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักใส่แป้นพิมพ์กันนะคะตักใส่บล็อกตักอันนี้ใส่ก่อน อ่ะตักอันนี้แม่ช่วย
นี่ค่ะ
อ่ะ อันนี้รส ลูกพรุนนะคะแม่จะใส่ลูกพรุนลงไปก่อนนะน้องๆนี่ แม่จะใส่ลูกพรุนลงไปในช่องแรกนี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่ปีโป้ใส่ปีโป้ช้อนตักปีโป้สีแดง แม่จะใส่ปีโป้สีแดงลงไป นี้นะคะแม่ใส่
จีโจ
สีส้มด้วยโอเค
ตุ้ง
เดี๋ยว
จีโจตุ้ง
นี่แล้วก็ใส่ yoghurt ลงไปอีกนะคะให้เต็มไปเลย
เต
นี่นะคะนี่ใส่ให้เต็ม
บันดา ปีโก
ปิดก่อน
ค่ะ
ลูกต้องใส่อันนี้สิ นี่ลูกต้องเอาอันนี้มาใส่อันนี้นี่ใส่อันนี้
ปีโป
นี่อันนี้ใส่อันนี้นะคะใส่ลงไปแบบนี้
ตุ้ ม
ปีโป้สีเขียวต่อไปให้เพื่อนๆดูก่อนให้เพื่อนๆดูปีโป้สีเขียวก่อนค่ะนี่นะคะ ปีโป้สีเขียวเดี๋ยวแม่แกะให้แล้วน้องกี้บีบ
เกฮะ กิบี
บีบใส่
กิบี
บีบใส่ บีบใส่เลยครับบีบใส่ถ้วยเลยครับเดี๋ยวเราจะสับ โอเค มาปีก่อนไปก่อน มันเหลือสีอะไรอีกอ่ะ ไม่มีแล้วนี่เดี๋ยวแม่สับให้มา
จับ
แม่สับให้ สับเป็นชิ้นเล็ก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  เล็ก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  ต่อไปเราแกะรสสตรอเบอรี่ ต่อไปแม่จะแกะรสสตรอเบอรี่ใส่นะคะน้องๆ ชิมไหมคะชิมรสสตรอเบอรี่ไหมคะ อุ้ยทำไมแกะไม่ได้ นี่ นั่งดีนั่งดี
กรี
กรีน
เขียว
นี่เดี๋ยวแม่จะใส่ช่องนี้ แม่จะใส่ช่องที่สองนะ นี่สตรอเบอรี่มีชิ้นสตรอเบอรี่ด้วยนะ นี่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ ปีโป้เอาปีโป้สีเขียวนะ เอาปีโป้สีเขียวนะใส่ไปเลย ปีโป้สีเขียวใส่ไปเลย นี่ เป็นท็อปปิ้งแล้วก็ใส่ yoghurt ลงไปให้เต็มอีกนะคะน้องๆนี่ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้ากระต่าย มาปิดไว้อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะ ใส่โยเกิร์ตรสนี้นะคะรสว่านหางจระเข้กับองุ่นนะคะ แม่จะแกะอันนี้แล้วล่ะ นี่
그지예.
นี่แม่จะตักรสนี้ใส่ ชืบ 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 แล้วก็จะตัก ปีโป้ใส่ด้วยนะคะ นี่ใส่ปีโป้ด้วย ใส่ปีโป้ไปด้วย แล้วก็ใส่โยเกิร์ตให้เต็ม
ไม่กิน
ใส่โยเกิร์ตให้เต็มนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระต่ายมาปิดฝาไว้อย่างนี้ นี่ ต่อไปโยเกิร์ตรสสุดท้ายนะคะรสวัวแดงเป็นรสน่าจะเป็นรสธรรมดารสจืดๆธรรมดานะคะ ใส่โยเกิร์ตไปก่อนนะ ใส่โยเกิร์ตไปก่อนนะ
ไม่กินตามมาดิ ตา
เอาหล่นแล้วไม่ได้กินเลย เอามาตักให้แม่หน่อยนะ แล้วก็ใส่ ปีโป้ลงไป ใส่ปีโป้ของเราลงไป เดี๋ยวแม่ใช้ช้อนตักเองครับลูก จะได้มีสีสันนะคะ เวลาแช่แข็งออกมาแล้วจะได้มีสีสันนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่โยเกิร์ตให้เต็มก่อนนะครับ นี่ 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 แล้วก็เอาเจ้ากระต่ายมาปิดฝาไว้ นี่ ใส่เสร็จหมดแล้วนะคะ น้องๆทั้ง6บล็อก เดี๋ยวแม่จะเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ให้มันแข็งก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดูกันตอนแข็งนะคะ ไปแม่จะเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ ไปน้องนิกกี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้น้องนิกกี้เดินนำมาแล้วปะ มาเดี๋ยวแม่เปิดช่องฟิต แม่จะเปิดช่องฟิตเอาใส่ นี่ แม่จะเอาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะ นี่ ไว้เดี๋ยวรอแข็งแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยไหม เช้าวันใหม่แล้วนะคะ น้องๆ เดี๋ยวเราจะมาเปิดช่องฟิตดูโยเกิร์ตที่เราแช่ไว้เมื่อคืนนี้นะคะ ว่าแข็งแล้วหรือยังพร้อมกินแล้วหรือยังนะคะ พร้อมไหมคะ
พ่อ
พร้อม นี่เดี๋ยวแม่จะเปิดช่องฟิตดูแล้วนะ โอ้ ว้า วแข็งปังเลยน้องๆนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะให้น้องนิกกี้กินนะคะน้องนิกกี้ถือค่ะ มาน้องๆเดี๋ยวเราจะมาดึงกันแล้วนะคะน้องนิกกี้เอาสีไหนเอากระต่ายสีไหน
นี่
เอากระต่ายสีม่วงโอเคแม่ดึงกระต่ายสีม่วงให้
เค ดิมูให้
โอ้ยมันแข็งมากเลยนะมันจะขึ้นให้ไหมเนี่ย ออกหรือยัง
พี
โอ้ยออกแล้วออกแล้วโอ้ยออกแล้วออกแล้ว ว้าวน้องๆนี่เห็นไหมคะออกมาแล้วน้องนิกกี้ชิมสิ ชิมสิ โอ้โห ไม่ชิมด้วยอ่ะ มีปิโป้ด้วยนะคะน้องๆอ๋อ นี่ อร่อยไหมคะรสนี้อร่อยไหมคะ
อาลุมา
อร่อยมากนะคะ
เอาตู้
เอาดึงไม่ขึ้นแล้วเอาดึงไม่ขึ้นแล้ว เอาดึงไม่ขึ้นแล้วเอา เดี๋ยวแม่ดึงให้นี่แม่ให้เพื่อนๆดูมี นี่นะคะปิโป้ที่เราใส่ลงไปนะคะ เห็นไหมคะน่ากินมาก โอ้โหโอ้โห นี่จะทำให้เด็กๆนะคะ
อันนี้อันนี้
กินโยเกิร์ตได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าใครไม่ชอบกินแบบเหลวๆโอ้เอาอันนี้กว่าเหรออันนี้กว่าเดี๋ยวแม่ดึงให้แม่ดึงให้
อันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็ นี่ อัน
เดี๋ยวแม่จะแกะสีชมพูกินนะน้องๆแม่อยากกินสีชมพู
นี้
นี่แม่จะกินสีชมพูนะน้องๆเดี๋ยวแม่จะแกะสีชมพูออกมานะคะ อ่ะให้น้องๆดู หมุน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 นะคะแล้วเดี๋ยวแม่จะดึงออกมา เฮ้ย ออกมาแล้วอันนี้เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ของเรานะคะอ๋อน้องกี้ชิมอ๋อชิมชิม โอ้ยอุ้ยอุ้ยดีปิโป้ปิโป้ติดปากปิโป้ติดปาก อ่ะ แม่ชิมสตรอเบอรี่ก่อน
คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณลูกค่ะ
ปิโป้ปิโป้แม่สีเขียวเลย คนกิ้ง กิ้ง อร่อยเลยนะคะน้องๆ เอาถือหูมันไว้สิลูกจับหูมันแน่นๆจับหูมันไว้ ถือหูกระต่ายไว้นะคะน้องๆ เดี๋ยวที่เหลือนะคะแม่ก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ให้น้องนิกกี้กินวันละอันพอ
อันนี้ก็
แล้วเดี๋ยว เรามาลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
NickyNan Channel.